สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีของใหม่มาให้ดูกันครับ กับตัวของ Insta360 Flow 2 Pro ตัวนี้ครับ เป็น Gimbal สำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่จากทาง Insta ครับ ผมใช้งานตัวนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว ต้องบอกว่ามันเป็น Gimbal สำหรับโทรศัพท์มือถือ โดยเฉพาะถ้าใครใช้กับ iPhone มันแบบว้าวมากทุกคน เพราะว่ามันสามารถที่จะตั้งค่าให้ตัวของ Gimbal เนี้ยไม่ว่าจะอยู่ในแอปถ่ายวิดีโออันไหนก็ตาม มันสามารถ track หน้าเราตลอดเวลาได้ ที่ผ่านมาเวลาที่เราพูดถึง Gimbal สำหรับโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ้าจะให้ track หน้าอะไรแบบเนี้ยเราจะต้องใช้แอปเฉพาะเจาะจงของตัวแบรนด์ของ Gimbal อันเนี้ยแต่ตัวของ Insta360 Flow 2 Pro เนี่ยมันไม่ต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปครับ ไม่ว่าจะอยู่ในแอป Camera ของ iPhone ในแอป YouTube เวลาที่ทำไลฟ์ในแอป TikTok เวลาที่คุณจะถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยเราสามารถเข้าไปแอปไหนก็ได้ แล้วเราก็สามารถตั้งค่าให้ตัวของ Flow 2 Pro ตัวนี้มัน track หน้า track ตัวเราได้ตลอดเวลาตอนที่เราถ่ายวิดีโอได้ด้วยครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดทั้งหมดกันครับว่าตัวของ Flow 2 Pro ตัวนี้จากที่ผมใช้งานมาเนี่ยมันเป็นไงบ้างครับ ทีนี้มาว่ากันถึงตัวของ Insta360 Flow 2 Pro ที่เป็น Gimbal สำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่นะครับ ตรงนี้ตัวเครื่องก็มีขนาดเท่านี้เลยครับ เวลาที่เราพับเก็บนะครับ เวลาที่เราซื้อตัวของ Flow 2 Pro เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 เซตนะครับ เซตแรกก็คือเป็นตัวของชุด Standard หรือเซตมาตรฐานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวของ Flow 2 Pro ให้มา 1 อันนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่จับโทรศัพท์มือถือที่มันจะเป็นแม่เหล็กด้านหลัง เวลาที่เราใช้งานเนี่ยก็จะแปะเข้าไปแบบนี้ครับกับตัวของ Flow 2 Pro นะครับ เวลาที่เราจะใช้ร่วมกับโทรศัพท์มือถือก็คือให้เรา ง้างขึ้นมานิดนึงแบบนี้มันจะยืดขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยด้านในมันจะเป็นสปริงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่เข้าไปกับโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเซตที่มาในชุดมาตรฐานนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นในเซตมาตรฐานเขาก็จะมีตัวของถุงผ้านะครับที่เขาให้มาด้วยอีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากแนะนำสำหรับคนที่อยากใช้งานให้มันสะดวกขึ้นเนี่ยก็คือให้ซื้อชุดที่เรียกว่า Creator Kit ครับเขาจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมมาให้อีก 2 อย่างครับ อันแรกเลยเนี่ยก็คือตัวที่เป็นแม่เหล็ก MagSafe อันนี้ครับ ซึ่งตัวของที่เป็น Mount Adapter MagSafe อันนี้มันจะทำให้การใช้งานสะดวกมากขึ้นเวลาใช้งานก็คือแปะไว้เท่านี้ครับเท่านี้เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็เอาตัวของมือถือเนี่ยไปแปะเข้ากับตัวของ Flow 2 Pro ตัวนี้ได้เลย สิ่งที่ทำให้ตัวของ MagSafe ของ Insta360 เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ใช้งานสะดวกเพิ่มขึ้น ก็คือมันไม่ใช่แค่ว่าเราแปะไปเพื่อที่จะใช้งานร่วมกับตัวของ Flow 2 Pro อย่างเดียวครับ แต่คือในชีวิตประจำวันเนี่ยตัวของ MagSafe อันเนี้ยเราก็สามารถที่จะทำให้มันกลายเป็นตัวขาตั้ง เป็นตัวของ stand ของ iPhone ได้ด้วย ก็คือเรากางตัวของวงแหวนที่มันซ่อนอยู่ในตัวของ MagSafe อันเนี้ยกางออกมาครับ แล้วเราก็สามารถที่จะตั้ง กับตัวของ iPhone แบบนี้ได้ ตั้งแนวนอนขึ้นแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นความสะดวกที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับในชุด Creator Kit นะครับเขาก็จะมีตัวของไฟฉายแบบนี้ครับ จะเรียกว่าเป็นไฟฉายก็ไม่ถูกเรียกเป็นไฟแบบ สำหรับใช้ตอนที่แบบแสงน้อยๆ แล้วเราอยากให้หน้าผ่องๆเนี่ย อันนี้ก็สามารถต่อได้ ซึ่งตัวของไฟที่ให้มานะครับในชุดของ Creator Kit เนี่ยก็จะสามารถปรับระดับ ความแรงของแสงไฟได้ รวมถึงปรับเรื่องของสีแสงไฟได้ด้วยก็เป็นแสงขาว แสงที่ออกไปทางโทน warm นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถปรับในตัวของที่เป็นไฟที่ให้มาในชุด Creator Kit อันนี้ได้ด้วยนะครับ ทีนี้ถัดมาดูตัวของขนาดของ Gimbal ตัวของ Insta360 Flow 2 Pro ครับขนาดก็คืออยู่ในมือผมแค่นี้แหละครับ อันนี้ก็คือตอนพับเก็บทุกคน แล้วก็สิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือจังหวะการกางขึ้นมาเนี่ยมันแค่แบบทำแค่ครั้งเดียวเลยก็คือกางขึ้นมาแค่นี้เนี่ยปุ่มก็คือพร้อมใช้งานแล้วครับ ยิ่งถ้าใช้คู่กับตัวของ MagSafe นะทุกคนผมทำให้ดูก็คือเราแปะ MagSafe ไปที่ด้านหลังของ iPhone แบบนี้ครับ แล้วก็เราดูตรงที่เป็นตัวล็อกสีแดงๆ ส้มๆตรงตัวของ Gimbal นิดนึง แล้วเราก็ดูตรงช่องตรงนี้แล้วก็เข้าไปแค่นี้พร้อมใช้งานแล้วครับแค่นี้เลยทุกคน ทีนี้คงมีคนสงสัยว่าถ้าเราจะวางตัวของ Flow 2 Pro ตัวเนี้ยลงบนโต๊ะเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องมีตัวของ tripod มีตัวของขาตั้งมาในกล่องเพิ่มเติมไหมอะไรแบบนั้น อันนี้คือไม่ต้องเลยครับ เพราะว่าตัวของ Flow 2 Pro เนี่ยทาง Insta360 เขาใส่ตัวของขาตั้งมาให้ในตัวแล้วครับ ตรงนี้เราสามารถดันตรงบริเวณปลายด้านนี้เนี่ยออกมาแล้วเป็นขาตั้ง ซึ่งขาตั้งตรงนี้ครับตรงก้านเนี่ยเขาจะเป็นโลหะนะทุกคน แล้วก็มีมาให้แบบนี้เลย เราสามารถที่จะกางออกมา แล้วก็ทำเป็นตัวของ tripod ย่อมๆได้เลยครับ ซึ่งเวลาที่ใช้งานก็คือวางไว้เท่านี้เลยครับ แล้วก็ถามว่ามันมั่นคงดีไหมตรงนี้จากที่ผมใช้งานมาก็คือ ถือว่ามั่นคงโอเค ผมลองกดให้ดูครับ มันจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าเราใช้งานอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็เราต่อตัวของ iPhone เข้าไปให้เห็นเลยครับตุ่มเนี่ยครับ นี่ แล้วก็ตัวของ Gimbal เราสามารถที่ยืดขึ้นมา ให้มันเป็นตัวแบบไม้เซลฟี่ก็สามารถทำได้นะครับตรงนี้อันนี้ผมยืดมาซึ่งถ้ายืดสุดก็จะได้ประมาณนี้ครับ เนี่ยแค่นี้เลยครับ แล้วก็ถ้าผมจะทำให้มันเป็นแนวตั้งผมก็กดเท่านี้เลยทุกคน ซึ่งมัน work มากครับ สิ่งที่มัน work แล้วมันง่ายมากกว่าที่ผมพูดไปเนี่ยก็คือมันง่ายตั้งแต่เรื่องของการเชื่อมต่อครั้งแรกเลยกับตัวของ iPhone เพราะว่าการเชื่อมต่อครั้งแรกกับตัวของ iPhone เนี่ยตัวของ Flow 2 Pro ด้วยความที่มัน support ตัวของ Apple Dock Kit เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเอาตัวของ iPhone นะครับเวลาที่เราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นสัญลักษณ์ NFC อยู่ตรงนี้ครับแล้วเราก็เอาตัวของ iPhone เนี่ย ไปแตะ ที่ตัวของ Flow 2 Pro ตรงนี้เสร็จตุ้ม แล้วมันก็จะขึ้นมาให้ Set up เพื่อรองรับตัวของ Apple Dock Kit ได้เลยตรงนี้มันคือมันง่ายตั้งแต่ตอนที่เราเชื่อมต่อแล้วครับ แล้วก็ถ้าอยากพิเศษมากขึ้นแน่นอนก็คือต้องใช้ร่วมงานกับตัวของแอปของทาง Insta360 ซึ่งมันก็จะทำเรื่องของการแบบถ่ายวิดีโอเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยได้ครบมากขึ้นกว่าการใช้ตัวของที่แบบเป็นตัวของ Dock App ของ Apple ครับ ทีนี้ถ้าเทียบกับตัวของ DJI Osmo Mobile 6 นะครับคำถามคือมันมีอะไรแตกต่างกันนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยหลักๆเลยก็คือตัวของขนาดของตัว Insta360 Flow 2 Pro กับตัวของ OM6 ของ DJI เนี่ยก็จะแตกต่างกันแบบนี้ครับผมเอาให้ดูก่อนนะก็จะประมาณนี้ครับ ตัวเครื่องเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากครับแต่คือความเล็กๆน้อยๆที่ตัวของ Flow 2 Pro มันทำได้อย่างเช่น จังหวะการกางขึ้นมา แล้วก็ตอนเก็บเนี่ยมันเป็นแค่ขั้นตอนเดียว อันนี้คือตอนกางขึ้นมาพร้อมใช้งาน แล้วก็จังหวะตอนเก็บก็คือเราพับลงไปแบบนี้ครับแล้วเราก็ให้มันลงล็อกที่มันเป็นตัวของสลักล็อกด้านหลังของตัวเครื่องนะครับตรงนี้ก็แค่นี้เสร็จเรียบร้อยเราพร้อมเก็บใส่กระเป๋า แต่ถ้าเป็นตัวของ DJI ตัวของ OM6 เนี่ยก็คืออันนี้อยู่ในท่าที่มันแบบเป็นท่า setup ตอนที่เราใส่กระเป๋า ตอนจังหวะที่เราจะใช้เนี่ยก็คือเราจำเป็นที่ต้องปลดสลักล็อกตรงนี้ก่อน1ครั้งตุ่มแล้วเราก็ค่อยกางขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็ตอนจังหวะเก็บก็เช่นกันก็คือเราจะต้องพับลงมาก่อน แล้วก็ให้ตัวของสลักล็อกเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ล็อกเนี่ยตรงนี้มันจะกอกแกกกอกแกกนะครับตรงนี้เราก็จำเป็นที่ต้องปัดออกมาให้มันเข้าที่ตรงที่มันเป็นล็อกตัวของแกนก้านหมุนตรงนี้เนี่ยแค่นี้ครับความสะดวกอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันนะครับระหว่างตัวของ DJI Osmo Mobile 6 หรือตัวของ OM6 เนี่ยก็คือจังหวะที่เราจะตั้ง gimbal อยู่บนโต๊ะแบบนี้ครับถ้าเป็นตัวของ OM6 เนี่ยก็คือเราจะต้องต่อตัวของ tripod เข้าไปแบบนี้ครับจึงจะสามารถที่จะวางโต๊ะได้เพราะว่าตัวของ DJI เขาจะไม่ได้ built in tripod มาให้ในตัวของ gimbal นะครับเวลาที่เราต่อไปก็จะแบบนี้ครับแล้วก็จังหวะที่เราจะเก็บเราก็ต้องมาถอด tripod ด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นตัวของ Insta360 เนี่ยอย่างที่ได้บอกไปแล้วเนี่ยก็คือเขา built in ตัวของขาตั้งมาอันนี้ผมแบบเนี่ยกางออกมาอย่างนี้ได้เลยครับโดยที่แบบมันง่ายมากเนี่ยครับแล้วก็จังหวะเก็บตรงนี้ก็แค่มาพับขาเข้าไปตุ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้สะดวกกว่ากันมากครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวของ DJI ก็คือเราจะต้องมาหมุนๆก่อนซึ่งมันก็จะอาจจะมีโอกาสที่บางทีเราพกไปแล้วเราอาจจะลืมตัวของขาตั้งอะไรแบบนี้ก็สามารถเป็นไปได้นะทุกคนแต่คือพอมันเป็นตัวของ Insta360 โอกาสที่เราจะลืมตัวของขาตั้งอันเนี้ยมันไม่เกิดขึ้นครับมันจะมีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือเราลืมเอาไปทั้งตัวเครื่องแค่นั้นเลยครับแล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือตัวของ Insta เนี่ยเขา support เรื่องของตัวของ Apple Dock Kit แต่คือตัวของ DJI OM6 เนี่ยเขายังไม่ support ในส่วนนี้นะครับทำให้เวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยความยืดหยุ่นในการใช้กับตัวของ OM6 เนี่ยก็จะน้อยกว่าเพราะว่ามันไม่สามารถใช้งานร่วมกับตัวของแอปอื่นได้แต่คือตัวของ Insta360 เนี่ยคุณจะอยู่ในแอปไหนก็ได้อย่างที่บอกจะอยู่ใน YouTube ใน Facebook ใน Instagram อยู่ในตัวของ Blackmagic Camera พวกเนี้ยอันเนี้ยมันสามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้เลยครับ อันเนี้ยเป็นข้อแตกต่างระหว่างตัวของ Insta360 Flow 2 Pro กับตัวของ DJI Osmo Mobile 6 ตัวนี้ครับ ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องการใช้งานตัวของ Flow 2 Pro นะครับ เวลาที่เราพูดถึงอุปกรณ์ประมาณนี้เนี่ยที่เรียกว่า Gimbal เราก็จะมีภาพในหัวจำว่าแบบเฮ้ย Gimbal มันเท่ากับคนที่แบบเป็นเซียนๆในด้านการถ่ายวิดีโอ จึงจะซื้อ Gimbal มาใช้งานหรือเปล่าอะไรแบบนั้น ก่อนหน้านี้มันเป็นแบบนั้นมาตลอดครับ จนมีตัวของ Flow 2 Pro ตัวนี้มันทำให้ภาพตรงนี้มันค่อยๆเลือนไปทุกคน ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเซียนในการถ่ายวิดีโอ เพราะว่าพอตัวของ Flow 2 Pro อ่ะมัน support ในเรื่องการใช้งานร่วมกับแอปอื่นๆได้เนี่ยมันขยายขอบเขตการใช้งานไปกว้างมาก มันไม่ได้จำเป็นที่คุณจะต้องเจาะจงว่าจะต้องถ่ายวิดีโอเราต้องหมุนหมุนสวยๆอย่างเดียว แต่คือเราซื้อมาใช้สำหรับคู่กับการไลฟ์สดใน TikTok ใน Facebook อะไรแบบนี้เราให้มัน track ตัวเราไปเรื่อยๆก็ได้ คุณจะเป็นแม่ค้าพ่อค้าขายของ แล้วตอนจังหวะคุณแบบเอื้อมไปหยิบแบบนี้ให้ตัวของโทรศัพท์อ่ะมัน track ไปได้เบื้องต้นอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้กับทุกๆแอปครับ เวลาที่เราใช้งานตัวของ Flow 2 Pro ในแอปอะไรก็ตามที่ยังไม่ใช่ของทาง Insta360 เนี่ยแล้วเราอยากให้มัน track หน้าเราเนี่ยพอเรา set up แบบนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ อย่างตอนนี้เนี่ยก็คือผมให้ตัวของกล้องหน้ามันทำงานอยู่ แล้วก็อยากให้มัน track หน้าเราเนี่ยก็คือเราอยู่ในกล้องแบบนี้ครับ แล้วก็จังหวะตรงนี้ครับเราแค่กดปุ่มด้านหลังไปทีเดียวครับ ให้มันขึ้นสัญลักษณ์ไฟสีเขียวเนี่ยมันก็จะทำการ track หน้าเราไปตลอดเวลาแล้วทุกคนอ่ะอันนี้ผมกดเสร็จแล้วเนี่ยแล้วมันทำงานรวดเร็วมาก พอมันเหมือนพอเรากดไปเนี่ยก็คือตัวกล้องมันรู้เลยครับว่ามันจะต้อง track เราเนี่ยครับ มันทำได้จริงๆทุกคน เดี๋ยวผมทำให้ดูทุกคนเดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องก่อนผมสลับกล้องไปกล้องหลัง แล้วผมสลับให้ตัวกล้องมันหันมาด้านนี้ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นว่ามันทำได้จริง ๆ ทุกคน เดี๋ยวผมดูให้ดูนะตอนนี้มันจับหน้าผมแล้วนะตรงนี้เดี๋ยวผมกดปุ่มตรงนี้นะ ให้มัน track เนี่ยทุกคน ปุ๊บ แล้วถ้าผมจะกด record เนี่ยผมสามารถกดที่ปุ่มตัวของการควบคุมเนี่ยที่ตรงที่เป็นแป้นหมุนตรงนี้ก็สามารถกดได้เลย ตอนนี้ก็คือ record แล้วใช่ไหมทุกคน อันนี้มันก็ track ผมไปด้วยได้หมดเลยผมหมุนเร็วมันก็เร็วตามนะตรงนี้ผมยืดตัวเนี่ยมันก็แบบควานหาหน้าผมได้เนี่ยผมก้มหลบเนี่ยมันก็สามารถทำได้ทุกคน อันเนี้ยเป็นหนึ่งในที่ผมยกตัวอย่างนะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอ่ะเข้าไปใน YouTube แล้วกัน สมมติผมจะไลฟ์ YouTube เดี๋ยวผมเข้าไปก่อนสมมติผมจะไลฟ์ YouTube เข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วผมจะไลฟ์ผมกดเข้ามาแล้วผมจะไลฟ์ เนี่ยอันนี้อยู่ในแอป YouTube ทุกคนดูนะ แล้วผมกดให้มัน track หน้าผม เนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้กดไลฟ์นะ แต่ผมให้ดูว่าเอ้ยเนี่ยมันทำได้แบบนี้จริงๆทุกคนเดี๋ยวผมกดย่อมาก่อนให้เห็นกัน เนี่ย ดูดิ อยู่ในแอปไหนก็ตามมันสามารถที่จะ track หน้าแบบนี้ได้ทุกคน อันเนี้ยมันแบบเก่งจริงตัวของ Flow 2 Pro ตัวเนี้ยถ้าจะให้ใช้งานได้สนุกที่สุดได้ความสามารถที่มันมากที่สุดแน่นอนก็คือต้องใช้งานร่วมกับตัวของแอป Insta360 ครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในหน้าแอปแล้วนะครับ ตรงเนี้ย พอเข้ามาในแอปเนี่ยสิ่งที่มันแบบทำให้โดดเด่นแล้วก็จากที่ผมใช้งานมาเนี่ยก็คือมันมีฟีเจอร์ช่วยอำนวยความสะดวกตั้งแต่คนที่เป็นมือใหม่ แล้วอยากถ่ายวิดีโอสวยๆ มันจะมีไกด์ทุกคนให้เราถ่ายวิดีโอตามนี้ประมาณนี้เนี่ยแล้วก็ค่อยเอาไปตัดต่อที่หลังนะเรียงตามที่มันบอกไว้เนี่ยว่าให้ถ่ายแบบนี้นะแบบนี้นะ ซึ่งอันเนี้ยมัน work มากแล้วมันเป็นตัวที่ผมอะลองใช้ดูแล้วผมอะชอบมากทุกคนมันเป็นตัวที่มันเป็น guideline ให้สำหรับเวลาที่เราจะถ่ายวิดีโอแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่รู้จะถ่ายแบบไหน เราไปเที่ยวเราไปอยู่ในเมืองเราจะถ่ายอาหารอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยมันช่วยได้มากทุกคน มี guideline ในการถ่ายที่เป็น outdoor ในการถ่าย family นะครับในการถ่ายโอ้หลายอย่างมากถ่ายแบบ seaside ถ่ายเมืองถ่ายกีฬาอะไรแบบเนี้ย เราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอตามที่มัน guideline ได้เลย แล้วเราก็แบบได้ช็อตสวยๆ แล้วเราก็ค่อยเอาไปตัดต่อตรงนี้สามารถที่จะทำได้เลยครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเวลาที่เราใช้ร่วมกับตัวของแอป Insta 360 เนี่ยก็คือจังหวะที่มัน track หน้าเราเนี่ย มันจะ smooth มากกว่าที่ใช้ในแอปอื่นๆทุกคน อันเนี้ยผมพิสูจน์แล้วว่าพออยู่ในแอป Insta มันจะมีจังหวะช้าเร็ว ตามที่มันแบบตัวของ AI มันคำนวณด้วย ซึ่งตรงนี้มันเป็นตัวที่ชื่อว่าตัวของ Deep Track 4.0 ตรงนี้ครับ ซึ่งตัวของ Deep Track 4.0 เนี่ย มันไม่ใช่แค่การแบบที่มัน track หน้าเราอย่างเดียว แต่คือถ้าเราอยู่ในแอป Insta เนี่ย มันสามารถที่จะ track ตัวของหมาแมว แล้วก็ม้าได้ด้วยทุกคน เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เวลาที่เราใช้งานตัวของแอป Insta คู่กับตัวของ Flow 2 Pro ตัวนี้ก็คือถ้าเป็นคนถ่ายวิดีโอคนเดียวเนี่ย เราอาจจะมีปัญหาเวลาที่เราจะจัดเฟรมว่าเราจะอยู่ตรงไหนอะไรไง แล้วก็ตัวของการ track ก็มักจะอยู่ตรงกลางเฟรมตลอดตรงนี้ ซึ่งตัวของแอป Insta 360 เนี่ย เวลาที่เราเข้ามานะครับตรงนี้เขาจะมีตัวช่วยในการจัดเฟรมว่าจะให้เราอยู่เอียงไปทางด้านซ้ายด้านขวาอะไรแบบเนี้ยก็สามารถทำได้ครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ ตรงนี้มันจะชื่อตัวของ reposition เนี่ยครับ พอกดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ grid ตัวของตาราง 9 ช่องตรงนี้ เราก็สามารถเลือกตำแหน่งได้เลยว่าจะให้ตัวเราอยู่ในเฟรมในตำแหน่งไหนตรงนี้ผมกดมาที่ตัวของแบบที่เป็นมุมล่างซ้ายตรงนี้ มันก็จะขึ้นตัวของก้นหอย Golden Ratio มาให้ดูด้วยนะ ว่าเราอยู่ในตำแหน่งตรงไหนของ Golden Ratio ตรงนี้ เป็นสิ่งที่ดีมากทุกคน อย่างตอนนี้เนี่ยมัน track ก็คือผมกดให้ผมอยู่มุมล่างซ้ายตรงนี้ มันก็จะ track ให้ผมอยู่มุมล่างซ้ายตลอดผม track ให้เป็นตรงกลางๆด้านซ้ายปุ๊บตรงนี้ผมก็จะอยู่เอียงทางด้านซ้ายนิดนึงอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะตรงนี้ผมกดใหม่ให้ผมกลายเป็นตัวของการอยู่ตรงกลางด้านขวาตรงนี้ มันก็จะเอียงตัวกล้องให้ผมอะเวลา track ผมก็จะไม่อยู่ตรงกลางเฟรมผมก็จะอยู่เอียงมาทางด้านขวาอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แจ๋วมากทุกคนเนี่ย สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งในตัวของแอป Insta360 เวลาที่ใช้งานคู่กับตัวของ Flow 2 Pro ตัวนี้ก็คือในตัวแอปเนี่ยเขาจะมีตัวช่วยในการอ่านสคริปต์ครับหรือตัวของ Script Reader ถ้าพูดเป็นภาษาทางการนิดนึงเนี่ยก็คือตัวที่ชื่อว่า Teleprompter ครับหลาย ๆ ครั้งที่เวลาที่เราดูแบบคนพูดแบบคล่องๆเนี่ยก็คือเขาจะมีสคริปต์แล้วก็อ่านตามใช่ไหมครับซึ่งตัวของแอป Insta360 เนี่ยมันมีฟีเจอร์นี้เข้ามาด้วยทุกคน ที่ผมชอบอีกอย่างใน Flow 2 Pro คือฟีเจอร์ Script Reader ฟีเจอร์นี้ช่วยได้มากเวลาที่ถ่ายวิดีโอ คนที่ถ่ายวิดีโอบ่อยๆ แบบที่ไม่มีสคริปต์ไม่มีการจดหัวข้อเอาไว้ แล้วก็เน้นพูดจากความจำหรือตามที่เรานึกได้เนี่ย เราจะรู้ว่าบางทีเราจะพลาดหรือก็พูดไม่ครบได้บ้างครับตรงนั้น ซึ่งการจดแล้วก็การพูดตามสคริปต์เนี่ยช่วยให้เราสามารถที่จะพูดเนื้อหาได้ตรงประเด็น แล้วก็ลดเวลาการทำงานได้อย่างมากครับทุกคน ซึ่งตัวของ Flow 2 Pro เนี่ยเราสามารถที่จะใส่หัวข้อตามที่เราจะพูดหรือสคริปต์เนี่ยเข้าไปในแอป แล้วก็ให้ตัวของสคริปต์เนี่ยเราสามารถตั้งค่าให้ค่อยๆเลื่อนขึ้นมา ให้เราอ่านตามได้ครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้ดีมากครับ อย่างตอนนี้ผมเองเนี่ยก็พูดตามสคริปต์ที่ผมใส่เข้าไปในตัวแอปเช่นกันครับ สิ่งที่ตัวของ Flow 2 Pro เตรียมมาให้อย่างหนึ่งสำหรับคนที่ถ่ายวิดีโอคนเดียวเวลาที่เราออกไป vlog ข้างนอก หรือไปถ่ายวิดีโอท่องเที่ยวแบบไปคนเดียวแบบนี้เขาก็จะมีตัวช่วยครับ เวลาถ้าเราอยากใช้การถ่ายจากกล้องหลังนะครับ ตรงนี้แล้วเราแบบใช้กล้องหลังในการถ่ายตัวของเลนส์ Ultra Wide ให้แบบได้ภาพกว้างๆแบบนี้คำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่ในเฟรมหรือเปล่า ไม่ใช่กล้องมันไปจับตรงอื่น หรือแบบเราเดินไปแล้วมันเราแบบไม่ได้อยู่ในเฟรมหรือเปล่าแบบนั้น นอกจากเรื่องของการใช้ตัวของ Track Mode เนี่ยตัวของ Flow 2 Pro เนี่ยถ้าสังเกตดูครับตรงเนี้ยเขาจะเป็นตัวของกระจกเลนส์นูนครับให้เราสามารถเล็งเฟรมได้ตอนที่เราใช้กล้องหลังครับ
โอเคทุกคนตอนนี้ผมพามาถ่าย ช่วงปีใหม่ที่ไอคอนสยามนะที่ตอนนี้ Netflix ก็เอาตัวหุ่นโกโกวามาวางอยู่ตรงท่าน้ำนะเป็นหุ่นตัวของโกโกวาที่ใหญ่ที่สุดเลย แล้วตอนนี้เราใช้ตัวของ Flow 2 Pro นะครับในการถ่ายซึ่งเป็น gimbal ของตัวของโทรศัพท์มือถือตอนนี้ผมต่อกับตัวของ iPhone ซึ่งตอนนี้ผมใช้ตัวของกล้องหลังในการถ่ายนะครับแล้วก็ใช้ตัวของกระจกเซลฟี่ด้านหลังอย่างที่ผม insert ให้ดูตรงนี้นะ อันนี้มันช่วยได้มากครับเวลาที่เราใช้ตัวของกล้องหลังในการถ่าย แล้วเราก็จะได้เห็นตัวเองได้ด้วยนิดหน่อยว่าเราอยู่กับท่าตรงไหนอะไรแบบไหนเนี่ยอย่างที่เห็นกันเนี่ยตัวของ Flow 2 Pro อันเนี้ยมันใช้สะดวกมากครับเหมาะกับคนที่ชอบใช้ตัวของ iPhone โทรศัพท์มือถือต่างๆเนี่ยในการใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแบบนี้เลยครับ
แน่นอนครับการซื้อไม้ gimbal มาเราก็ต้องคาดหวังว่ามันจะช่วยลดความสั่นไหวตอนที่เราถ่ายวิดีโอได้ใช่ไหมครับ ซึ่งตัวของ Flow 2 Pro จากที่ผมได้ใช้งานมาเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในแอป Insta 360 หรือตอนที่ถ่ายวิดีโอด้วยแอปอื่นๆเนี่ยเรื่องความนิ่งของวิดีโอเนี่ยมันช่วยได้จริงๆครับ เรียกว่าตัวของ Insta 360 Flow 2 Pro เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ไหนเนี่ยก็สามารถจะไว้ใจได้ในเรื่องของความนิ่งครับ อย่างตอนเนี้ยที่ผมลงบันไดเนี่ยก็คือจังหวะเดินลงบันไดอย่างเห็นกันคือผมถือตัวของด้าม ตัวของ Flow 2 Pro อยู่มือนึงอีกมือนึงผมถือกล้องแล้วก็ถ่ายไปด้วยเนี่ยลองสังเกตตัวภาพได้ครับว่าจังหวะเดินลงบันไดที่ถ่ายด้วยตัวของ Flow 2 Pro เนี่ยมันนิ่งแค่ไหนครับ ในการใช้งานตัวของ Flow 2 Pro นะครับก็จะมีเรื่องของการเรียนรู้เรื่องการควบคุมปุ่มต่างๆ ตรงนี้เล็กน้อยครับในช่วงแรกสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ตัวของอุปกรณ์ที่เป็น Gimbal แบบนี้ครับแล้วก็จะมีจังหวะที่ให้เรียนรู้เรื่องของการหมุนตัวปุ่มที่มันสามารถหมุนได้ ซึ่งถ้าอยู่ในตัวของแอป Insta360 เวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยตัวของการหมุนตรงนี้มันจะเป็นเรื่องการซูมที่จะสามารถซูมได้ถึง 15x ครับ ซึ่งผมลองแล้วนะครับ ไม่ว่าจะตอนไปถ่ายโกโกวาที่ไอคอนสยาม หรือไปถ่ายในตัวของสยามสแควร์เนี่ยจังหวะการหมุนให้มันซูมไปมาเนี่ย อันเนี้ยมันทำได้รวดเร็วมากครับ ถ้าใครจะซื้อไปใช้งานตรงนี้ก็เรียนรู้ในเรื่องของปุ่มควบคุมต่างๆ กันนิดนึงนะครับ
สิ่งที่ผมชอบในตัวของ Insta360 Flow 2 Pro ตัวนี้นะก็คือความที่มันใช้ง่ายทุกคน ผมเองนะเอาจริงผมก็เป็นมือใหม่สำหรับการใช้ Gimbal นะครับ แล้วก็ใช้เวลาเรียนรู้กับตัวของ Flow 2 Pro ตัวเนี้ย ไม่นานเท่าไหร่มีแค่เรื่องของการปุ่มกด ที่แบบอ่ะกด 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งอะไรเงี้ยสองสามปุ่มที่เราต้องเรียนรู้แอปของ Insta360 เวลาที่ต่อกับตัวของ Flow 2 Pro ตัวเนี้ย มันมีเรื่องของ ที่เป็นตัวช่วยเนี่ยที่ผมเซอร์ไพรส์มากทั้งเรื่องของการถ่ายที่เป็น Dolly Zoom เรื่องของการถ่ายที่เป็น feel แบบที่เป็น cinematic ต่างๆ ที่มันเป็นเหมือนเตรียมแบบเป็นขั้นตอนไว้ให้เลยอ่ะถ้าจะถ่ายแบบนี้นะ ลองถ่ายแบบนี้ดูแล้วก็เอาตัวของ footage อ่ะมาเรียงต่อกันนะ อะไรแบบเนี้ยมันสะดวกในการใช้งานมากครับสำหรับตัวของ Flow 2 Pro
อุปกรณ์เสริมอันนึงที่ผมใช้แล้วผมว่า work นะครับก็คือตัวของ Backpack Mount ครับที่เป็นที่เก็บตัวของ Flow 2 Pro ไว้ตรงบริเวณสายสะพายกระเป๋าเป้ครับตรงนี้ ซึ่งตัวของ Backpack Mount เนี่ยด้านหลังมันจะเป็นตัวที่เป็นแบบแควๆครับตรงนี้มันก็จะยืดหยุ่นสำหรับการใส่กับตัวของสายสะพายกระเป๋าเป้ที่แบบแต่ละยี่ห้อก็แบบกว้างแคบไม่เท่ากันตรงนั้น เวลาใช้งานเนี่ยก็คือพอเราใช้ตัวของ Flow 2 Pro เสร็จปุ๊บเราพับเนี่ยแล้วเราก็นำมาใส่ไว้ตรงสายสะพายกระเป๋าเป้ได้เลย ข้อดีของตัว Backpack Mount อันเนี้ยก็คือเขาจะมีตัวล็อกอยู่ด้านบน ป้องกันไม่ให้ว่าจังหวะเราเดินหรือเรานั่งแล้วบางทีมืออาจจะไปโดนด้านล่างเนี่ยแล้วมันดันตัวของ Flow 2 Pro ขึ้นมาได้ครับ อันเนี้ยสะดวกในการใช้งานมากสำหรับคนที่จะใช้ตัวของ Flow 2 Pro ในการถ่ายบ่อยๆครับ
สำหรับ Insta360 Flow 2 Pro จากที่ผมได้ใช้งานมาทั้งหมดแล้วก็อย่างที่ได้อธิบายไปเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตัวของ Gimbal โทรศัพท์มือถือ โดยเฉพาะการใช้งานร่วมกับ iPhone ที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้สนุกมากครับตรงนี้ ใครที่กำลังมองหา Gimbal สำหรับโทรศัพท์มือถือลองไปดูกันได้ครับ กับตัวของ Insta360 Flow 2 Pro ครับเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ครับว่าสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับเราพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ